สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอนำสวดมนต์เช่นเดิมนะ ต่อไปนี้เป็นคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารค่ะ ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ ปัญจมาเรชิเนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคะรัง ต่อไปเป็นพระคาถาบูชาดวงชะตาค่ะ นะโมเมสัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง สุริยันจะปะมุญจะทะสะสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาราภัง โสโรราหาเกตุจะมหาราภัง สัพพะพะยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโรคังวินาศสันติ รักขณาอะหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปาระยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคะระเตเชนะ สัพพะโสทีภวันตุเม ต่อไปเป็นคาถามหานิยมค่ะ พุทธังเมตตังจิตตังมะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมังเมตตังจิตตังมะมะ ธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆะเมตตังจิตตังมะมะ สังฆะสังฆานุภาเวนะ คาถาสำเร็จ โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมัง คาถาหลวงปู่ทวด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภะคะวา ต่อไปเป็นคาถาเสริมทรัพย์ค่ะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ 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 วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถามหาลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวาระชะตังวามะนีวาทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาราภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวาระชะตังวามะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาราภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัตตวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง ต่อไปเป็นคาถาเร่งลาภนะคะ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ ธัมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ